เดินทางมาถึงในอัปเดตที่ 11 แล้วนะครับทุกคนสำหรับ Anime World Tower Defense ครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าในอัปเดตที่ 11 เนี่ยมีอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาบ้างครับแบบรวดเร็วทันใจเลยนะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูอัปเดตครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูโค้ดที่มันแจกมาก่อนนะครับเพราะว่าโค้ดที่มันแจกในอัปเดตนี้ดีมากๆครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวใส่ตามผมเลยนะครับผมโค้ดแรกครับทุกคนพิมพ์คำว่า Sting Kingdom ครับทุกคนจะได้ที่ reroll 30 อันนะครับแล้วก็ 3,000 จิ๊กซอว์นะโค้ดที่ 2 ครับทุกคน 50 M Visit ครับใส่เข้าไปครับจะได้ 5,000 จิ๊กซอว์นะครับแล้วก็ที่ Limit Break 5 ดาวเลยนะครับทุกคนนี่ก็คือทั้งหมดของโค้ดนะครับผม โอเคทุกคนหลังจากที่เราใส่โค้ดกันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างครับอย่างแรกเลยนะครับทุกคนที่ถูกเพิ่มเข้ามานะนั่นก็คือตัวละครทั้ง 6 ตัวที่ถูกเพิ่มเข้ามาในตู้ของ World Legacy ครับทุกคนจะมีด้วยกันอยู่ดังนี้ครับนั่นก็คือ Hancock ครับทุกคนเจ้า Skeleton ลืมชื่อไปแล้วบุ๊กนะครับแล้วก็มีคุมะนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามานะสำหรับ UR นะครับผมส่วนตัว SR ครับก็จะเป็นนามินะทุกคนที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ LR ครับจะมีด้วยกันอยู่ 2 ตัวนั่นก็คือ ลอครับแล้วก็ไอหมอบอดบ้าอะไรจำชื่อไม่ได้นะทุกคนก็รวมกันเป็นทั้งหมด 6 ตัวนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามานะก็ต่อจากตู้ที่แล้วเลยนะทุกคนถ้าเราสุ่มได้ตัว UR ตัว SR นะครับเราสามารถเอามา Evo ได้ด้วยนะทุกคนแล้วก็จะมี 2 ตัวละครที่ Evo ได้นะครับผมนั่นก็คือเจ้าโซโลร่าง SR นะทุกคนตัวนี้สามารถ Evo ได้เช่นกันนี่ครับอันนี้คือร่างแรกใช่ไหมส่วนนี้คือร่างที่ 2 ครับแล้วก็เป็นลูฟี่ร่าง C+ นะทุกคนนั่นก็คือ Common ครับตัวนี้ก็สามารถ Evo ได้เช่นกันนะแต่อย่าไปเสียเวลา Evo เลยครับ damage แค่ 300 เองแล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้ครับทุกคนคูไม้ครับสามารถ Evo ได้เช่นกันนะแฮนค็อกก็ Evo ได้ครับทุกคนแล้วก็ตามด้วยเจ้าบุ๊กนะทุกคนตัวนี้ก็สามารถ Evo ได้เช่นกันครับนี่ก็คือส่วนที่ 2 ในการ Evo นะครับผม ส่วนถัดมาครับทุกคนนั่นก็คือ dungeon ใหม่ครับอันนี้เราเรียกว่า Tower ดีกว่าเนาะโทจิครับมันถูกลบออกไปจาก Tower นะทุกคนแล้วก็แทนมาด้วยเจ้าโดฟามิงโก้ครับใน wave ที่ 50 ต้องบอกเลยนะครับว่า Tower นี้ลงง่ายกว่าโทจิเป็นอย่างมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ที่หลังนะสำหรับเซตในการลงหอคอยนะครับตอนนี้โดฟามิงโก้ผมปั้นสุดทุกอย่างแล้วนะทุกคน 5 ดาวครับเลเวล 45 แต่ยังไม่สามารถ EVO ได้นะซึ่งการ EVO ต้องรอในอัปเดตหน้าเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเก็บตัวละครนี้ไว้ รีวิวในอัปเดตหน้าดีกว่านะครับผมอยากเห็นที่ damage มันเยอะมากกว่านี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนสุดท้ายกันดีกว่าครับทุกคนนั่นก็คือ cosmetic ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ครับตัวแรกครับทุกคนนั่นก็คือ cosmetic ของจูฮาบาสครับอันนี้ก็ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับถัดมาครับทุกคนนั่นก็คือ cosmetic ของ Leader นะครับตัว LR นะทุกคนเป็นแบบนี้เลยนะจ้องโทรศัพท์อยู่นะครับใครก็ไม่รู้ต่อมาครับทุกคนนั่นก็คือของเซมบงซากุระผมจำชื่อมันไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวผมจำบังไคมันได้นะครับถือดาบแล้วก็มีซากุระแบบนี้ซึ่งไม่สวยเลยนะต่อมาครับทุกคนนั่นก็คือดาบีครับมีไฟอยู่ที่มืออันนี้ก็ดูกระจอกมากทุกคนสมกับเป็นตัวประกอบจริงๆและต่อมาครับทุกคนนั่นก็คือ King of Hero ครับ Cosmetic อันนี้ผมมองในส่วนตัวนะว่าสวยมากๆเลยนะครับมันคล้ายๆฮาร์มอนเลยนะทุกคนซึ่งผมชอบตัวละครจากโจโจ้และท่ายืนเนี่ยมันดูเท่มากเลยนะครับผมนี่คือ cosmetic ของ King of Hero นะและต่อมาครับทุกคนนั่นก็คือ cosmetic ของอิจิโกะร่าง Mad นะครับผมร่างที่มันแปลงเป็น Hollow นะทุกคนมันจะมีด้วยกันอยู่2แบบนะครับผมอันนี้ก็คือของกรอบทองนะทุกคนอันนี้ส่วนของกรอบเงินครับมีด้วยกันอยู่2รูปแบบนะก็คือกรอบทองกับกรอบเงินนะอันนี้เท่นะทุกคนและต่อมาครับทุกคนนั่นก็คือฮีโมะครับอันนี้ดูไม่สวยแล้วก็ดูน่ากลัวดูกระจอกในเวลาเดียวกันนะทุกคนอันนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะครับผมมันดูไม่ได้เท่เลยอะต่อมาครับทุกคนนั่นก็คือ Holy Knight ครับ Holy Knight จะมี cosmetic ด้วยกันอยู่2แบบด้วยกันนะครับก็คือร่าง1กับร่าง2นะอันนี้ของร่าง1ครับและอันนี้ก็ของร่าง2นะทุกคนมีประกายดาวขึ้นมาด้วยนะครับผมอันนี้ก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคนต่อมาครับทุกคนนั่นก็คือ cosmetic ของน้องสาวคิริโตะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไรนะแต่ผมเรียกว่าน้องสาวคิริโตะนะทุกคนเพราะว่ามันหน้าคล้ายๆน้องสาวคิริโตะนะครับผมอันนี้ก็คือของร่าง2นะครับอันนี้คือของร่างที่3นะทุกคนก็ประมาณนี้เลยอันนี้ดูเท่กว่าร่างที่2นะครับผมและสุดท้ายท้ายสุดครับทุกคนของตัวประกอบในเรื่องบีดนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันชื่ออะไรนะที่มันผมสีแดงๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู cosmetic ที่มันถูก rework เข้ามาใหม่กันดีกว่าครับตัวแรกครับทุกคนของหัวหน้าหน่วยที่0ครับอันนี้ถูก rework เข้ามาใหม่นะซึ่งผมบอกเลยว่าไม่สวยโคตรๆเลยนะครับอันเก่ายังดูโอเคกว่าเลยนะทุกคนอันนี้ดูไม่มีอะไรเลยนะครับและสุดท้ายท้ายสุดครับทุกคนนี่ก็คือกรครับกรได้ถูกเพิ่มแอนิเมชันในการยืนเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็น่าจะแค่นี้แหละทุกคนแล้วก็ทรงผมที่มันสลวยสวยเก๋เนี่ยเป็นแบบเนี้ยมันสลวยสวยเก๋ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มีบางตัวละครครับที่ผมไม่ได้มีนะแล้วมันก็ทำการ rework แล้วก็ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมนี่ก็คือทั้งหมดของอัปเดตที่ 11 นะทุกคนมันไม่ใช่อัปเดตอะไรที่ใหญ่มากนะครับต้องไปรอที่อัปเดต 11.5 นะทุกคนอาจจะมีเกียร์ 5 ที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับ